สบายดี
สบายด
สบายดีเด้
ดีเด้
ี
อ
อ
สบายดีเด้อเนาะ
เฮาก็เคยมาหาเพิ่นแล้วเนาะสะพวงเนาะ
แม่น
แม่น
เป็นครั้งที่สองเข้ามานี่
โดยครั้งที่สอง
ครั้งที่สอง
สาวบุญมีก็คือกันแม่นบ่สาว
โดย
แม่น
บุญมี
ครั้งที่สองนี่
โดยเฮาก็มาหาเพิ่นครั้งที่สองแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเฮาก็
โดย
สิมาถามข่าวถามข่าวเพิ่นเนาะตั้งแต่เปิดใจไปแล้วนี่
แม่น
เพิ่นมี
โดย
คนโอ้คนล้มแล้วบ่คนคุยแล้วบ่เนาะสาวบุญมี
คนคุยเนาะ แม่น
ยังบ่มีฮอดคนคุย
ยังบ่มีบ่
ยังบ่มีบ่
เงียบ
โอ้คือเงียบแบบ
โดย
แบบว่าเพิ่นหาเฟซบ่เห็นบ่เนาะแต่ว่าแม่นหาคนแม่นหา
เพิ่นหาเพจ เจ้าบ่เห็นบ่จักบางทีก็
เนาะ
คนหาบ่เห็น
มันยากเนาะ
โดยเพราะว่า
ส่วนหลายก็มีแต่ลิ้นแต่ลายนะส่วน
แม่น
แม่นส่วนหลายเขา
หลายทั้งเอื้อยเพิ่นโลดเล่นแต่เฟซอย่างเดียว
โทรศัพท์เพิ่นเล่น LINE บ่ได้
โดย
แม่น
เพราะว่าโทรศัพท์เอื้อยเพิ่นก็รุ่นแบบ รุ่นเก่าแฮงเนาะ
แม่น
รุ่นเก่าโดย
โดยแล้วก็ลิ้นบ่ได้เนาะเพิ่นก็ ตีบก็มาถามข่าวถามข่าวเพิ่นเนาะ
อืม
เพิ่นก็ยังบ่ได้มีคนคุยแม่นบ่
โดย
ยังบ่มีคนคุย
โอ้ยังบ่ได้คุยยังบ่ได้หยังเนาะ
โดย
กินข้าวกินน้ำได้มื้อนี้
กินแล้ว
กินกับหยัง
อันลาบหมู
โอ
อืม้
มันแนวแซ่บแท้เนาะเอามาแต่ไสหะ
แม่นแนวแซ่บ
ป้าเพิ่นเอามาให้
โอ
โดย
โด้ย
เพิ่นหาเองบ่
โดย
โอ้เพิ่น
ซื้อเอาเลยเนาะ
ก็สร้างได้เพิ่นหาเองเด้ เพิ่นก็สร้างได้เนาะเพิ่นก็เนาะ
โดย
ข้าวเที่ยงบ่กินเมื่อกี้นี่ค่ะ
โดยข้าวเที่ยง
ว้า
2 โมงเนาะ2 โมงกว่า
2 โมงแล้วเพิ่นกินข้าวเที่ยง โอ้แต่ การยังบ่ได้มีคนโอ้คนลมเนาะ
ยัง
ตั้งแต่เปิดใจไปแล้ว
เงียบ
ก็เปิดใจไปก็ หลายช่องอยู่เนาะแม่นบ่
หลายแล้ว
หลายช่องพอสมควรอยู่แต่เพิ่นก็ยังบ่มีคนโอ้คนลม
โดย
พอสงสัยอาจจะแม่นแบบว่าเขาเอาเข้าไปในเฟซของคนเลยเพิ่น
โดย คนหายากเนาะ
แม่นคนหาบ่เห็น
โดยน่าจะค้นหาบ่เห็น
แม่นแม่น
แม่น
ส่วนหลายมันสิเป็นแบบที่ส่วนหลายนะส่วนหลายสิ
แม่น
บ่คืออัน
อัน
LINE เนาะ
แม่น
โดย
LINE น่ะคนง่ายอยู่
คันไลน์ได้แบบว่าสแกนเข้าแล้ว
แม่น
แม่น
ก็ได้โลดนะแม่น
ได้โลดนะบ่ยาก
มันง่ายกว่าแต่ว่าตัวอัน
บัด พอดีอันมีคนเฮ็ดให้แล้ว LINE ก็โหลดบ่ได้
โอ
โหลดบ่ได้โอ
้
เพิ่นแบบค้วามจำเนาะ
ความจำ
ความจำโทรศัพท์บัด
จำน้อยแม่น
ความจำโทรศัพท์ผัดว่ามันน้อยเนาะ
แม่นมันน้อย
โดย
โหลดมาแล้วแล้วก็มันก็ยังสิลบออกอยู่เนาะเพราะว่ามันน้อย
บ่ได้เลย
บ่ได้เลย
ให้เพิ่นเฮ็ดให้แล้วก็โหลดบ่ได้
โอ
อ๋อนอ้กจากว่าซื้อโทรศัพท์ใหม่เนาะจั่งสิได้เนาะ
แม่ <laughs> ซื้อเครื่องใหม่
คือบ่มีเงินซื้อ
แม่น
เพิ่นก็บ่มีเงินซื้อโทรศัพท์ใหม่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย
โดย
โทรศัพท์รุ่นเก่ามันก็แบบมันเก่าแฮงเนาะสมพวง
เก่าแรงเลย
แม่น
รุ่นแบบว่า แบบ มันโหลดหยังเข้ามาแล้วมันก็ความจำมันก็บ่ค่อยหลายนะเพราะว่ามันน้อยแฮง
แม่น กดหน้ากลับหลังก็ได้เนาะโทรศัพท์เพิ่นก็ได้
แม่น
โดยอ่ะเอื้อยปัจจุบันนี้เอื้อยไปเฮ็ดหยังแต่ละมื้อ
ทุกมื้อนี่ก็บ่ได้เฮ็ดหยัง
บ่ได้เฮ็ดหยังโอ้เดี๋ยวนี้เอื้อยอยู่เรือนกับไผอะ
ข้อยยังอยู่นำป้าอยู่ข้อยยังบ่ได้อัน
อยู่นำป้า อ๋อยังอาศัยนำป้าอยู่
โดย
โดย
นอนก็นอนอยู่พี่บ่
นอนอยู่พี่
โอ
กินข้าวกินน้ำก็อยู่เรือนป้านี่แหละเนาะ
้
โดย
อ๋อ
ก็มาอยู่นำเพิ่นเพิ่นก็บ่ได้ว่าอิหยังเนาะ
บ่เพิ่นใจดี
โอ
โอ้ป้านี่ก็
้
โดยแม่น
เป็นอันเป็นน้องทางผัวบ่
โดย
โอ้
เพิ่นก็ยังดีอยู่เนาะเพิ่นก็เพิ่นก็คิดเห็นว่าอีโตนเลยเนาะ
แม่น แม่น
เห็นความดีแต่ตะกี้เพิ่นเนาะ
โดย
แม่น
แต่แบบข้าวที่แบบอยู่นำกันเนาะก็ยัง
โดย
แม่น
คิดเห็นความดีกันอยู่
โดย
ถึงว่าไอ้น้องเพิ่นเนาะสิเลิกลากันไปแล้วเพิ่นก็
ยังแพงเนาะ
มาอยู่มาลิ้นนำได้ฮักแพงกัน
โดย
ยังแพงคือเก่า
คือเก่า
โดย
แม่น
ว่าเพิ่นก็บ่ได้อยากให้อันป้ายห้างกันเนาะบ่ให้เป็น
เป็นแบบนี้เนาะ
โดย
แม่น
แบบซี้นะอ่ะ อืม สเปคมันหยังก็ยังคือเก่าเนาะยังบ่ได้ลมไผเลยบ่บ่มีคนลมบ่
ยังคือเก่า
บ่มีคนล้มเลยปัจจุบันนี่โอ
เข้ามา
แบบเขาบ่เห็นนั่นแหละเนาะแบบเขาแชตมาตั้งหาสาวบุญมีก็มีแต่ว่าบ่เห็นเฟซซี้แหละ
้
มีแต่ว่าบ่เห็นบ่สาวบุญมีโอ้แสดงว่าเขาก็
แม่นแม่น ค้นหาบ่เห็น
แบบเขาเจ้าก็ถามเขามาหลายอยู่เนาะ
แม่น
แม่น
แต่ว่าบ่ค่อยเห็นเฟซ
อืม
พิมพ์เข้าไปแล้วบ่เห็นเฟซเพิ่น
แม่น
เพราะว่าคือว่าแหละเฟซส่วนหลายมันสิพิมพ์ยากเนาะ
คนหายากอะนะ
ค้นหายาก
แม่น
บ่ได้ไปทางใดบ่มื้อนี้
อยู่เรือนเนาะ
อยู่เรือน
อยู่เรือนติบ่ได้ไปไส
โดย
ลูกเด้ซะ
มันอยู่นำแม่ย่าเพิ่น
โอ้อยู่นำแม่ย่าโอ้อยู่พุ่นเนาะบ่ได้อยู่
อืม
โดย
นำเอื้อย
โอ
คือว่า
้
โดย
แล้วเพิ่นเอาไปอยู่นำเพิ่นเนาะ
โดย
อันขออนุญาตถามลูกเจ้าเพิ่นก็บ่ได้อยากแบบอยากมานำเจ้าบ่
อืม
บ่ก็มีแต่บอกว่าแม่ไปหาเงินก่อนเด้อ
โอ
อืม้
มีแต่อันเจ้าว่าแม่ไปหาเงิน แต่ว่าเพิ่นก็บ่ได้คิดว่าอยากมาหาแม่หาหยังบ่
บ่ก็มีแต่ว่าแม่ไปหาเงินก่อนเด้อว่าแม่สิฝากอันขนมกับของเล่นมาให้เพิ่นก็
อื
โอเค
ม
อืม
อือ
เพิ่นก็อยู่นำแม่ย่าเฉยเนาะ
อยู่นำแม่ย่าเพิ่นก็เนาะเพราะว่า
โดย
บอกเพิ่นไปว่าซั่นเพิ่นก็ คิดว่าแม่ไปหาเงินหาคำเนาะเพิ่นก็บ่ได้แบบ
โดย
อืม
บ่ได้คิดหยังหลายเนาะเพราะว่าปกติก็เพิ่นอยู่นำไผตั้งแต่เจ้าไปหาเงินหาคำตะกี้
โดย อยู่นำแม่ย่าเพิ่น
โอ
โอ้หั้นเด้เนาะ
้
เพิ่นก็อยู่นำแม่ย่าตลอดเนาะ
อยู่ก็แต่แบบ
โดย
แม่น
ได้บ่จั่งใด
อยู่ตั้งแต่อั่น2 เดือนเอามาปะให้เพิ่
โอ
โอ
น
้จำพอแล้ว
้
แม่นถือว่า
จ้ะ
แล้วเพิ่นก็
น้อยเนาะยัง
น้อย
หาเงินมา
น้อย
แฮง
ตลอด
ยังแม่น
โดย
เราก็มาอยู่บ้านปีนี้แหละก็พอดีผัวก็เป็นไป
โอ้เนี่ยเพิ่นจังว่า แบบว่าเพิ่นจังว่าบ่ค่อยถามหาเจ้าปานใดเนาะเพราะว่าเพิ่นลึงกับแม่ย่าเพิ่นเนาะแบบ
แม่น
โดย
หลายกว่าเพราะว่าเราเอาแต่ยัง
อยู่ตั้งแต่น้อยเนาะน้อยแฮง
น้อย
น้อยๆเดะ
แม่น
ตั้งแต่2 เดือน
ตั้งแต่ เอื้อยไปหาเงินเนาะ
โดย
จักปีเอื้อยหาเงินอยู่ไทยจะได้มาอยู่บ้านป๊า
8 ปีปีนี้ที่เก้านี่มาอยู่บ้าน
โอ
จึงมาได้เลิก้กับ
จะเลิกกับผัวเนาะ
ผัวนะ
อื
อ
ก่อนก็เฮ็
ม
ืม
ดงานอยู่ไทย8 ปี
โอ้
ลูกก็ให้แต่ให้แม่ย่าเลี้ยงเนาะ
โดย
อ๋อ
อืม
เฮ็ดงานอยู่ไทย8 ปี
แสดงว่าแบบเฮ็ดงาน8 ปีแล้วมาจ้ะนะ
ปีที่เก้าแล้วมาบ้านเนาะ
พัก
มา
เป็นจั่งใดจั่งคิดอยากมา
แม่ย่าข้อยโซ
โอ
โอ้เพิ่น้บ่สบายเนาะ
โดยน้องก็โซ
ก็เลย
อ๋อ
อืม
ก็เลยมาเบิ่งเพิ่นทีนี้เพิ่นก็เข้าโรงหม้อ
โอ โดย จั่งพ่อจั่งว่าเจ้าได้มาเนาะปกติเจ้าก็สิบ่ได้มาเนาะ
โดย บ่ได้มาอยู่พุ่น
อืม
อืม
โอ้แบบ
มาเบิ่งแม่เพิ่นโซ
โอ้ แบบความจริงแล้วก็คือแบบเพิ่นก็แต่กี้ก็อยู่นำกันตลอดเนาะ
อยู่นำกัน
กับ แฟนเอื้อยเนาะ
โดย
อยู่นำกันตลอดแล้วมาห่างกันน่ะหาก็ห่างกันนี่เนาะ หาก็ห่างกันเพราะว่าแม่ของสามีเนาะ
โซวังโซวังก่อนเกี่ยวข้าวนะ
เพิ่นโซเนาะ โอ
แล้วก็เลย้มาก่อนเกี่ยวข้าวนะ
อ๋อ
แล้วก็ได้มาเนาะ ได้มาแล้วก็เลยเกิดเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นเนาะ
โดย
อืม
อ๋อ
เดี๋ยวนี้เพิ่นก็เป็นจั่งใดแม่ย่าเจ้าน่ะ ดีขึ้นแล้วบ่โอ
เลาก็ดีขึ้นแล้ว
อื้ ม
ดีขึ้นแล้วเนาะโดย
คำว่าสมมุติว่าบ่ได้แยกกันตั้งแต่ตอนนั้นก็คือสิบ่เป็นจั่งซี้เนาะ
บ่เป็น
คือว่าแยกกันบ่ได้โดนเนาะจะมาจักเดือนเพิ่นจั่งมี
แต่ว่าแยกกันหั้นบ่โดนแต่ว่าเขาสิอาจสิแบบคุยกับคนอื่นเราก็บ่รู้
โดยเอาก็อาจจะลักคุยอันตั้งแต่เราตอนเราอยู่นำ
แม่นๆ
โดยแต่ว่า
ก็เป็นได้เนาะ
ตอนอยู่นำกันก็ต่างๆอยู่
โอ้แต่ว่าก็บ่ได้คิดหยังมากมายเนาะ
บ่ได้คิดมากมายคิดว่าธรรมดาของผู้ชายอันผู้ชาย
โดย โอ
อ๋อ้ คิดว่าเพิ่นสิลิ้นๆหัวๆซั่นเนาะแม่นๆคิดว่าเพิ่นสิบ่จริงจังแม่น
เล่นหัวซื่อๆแบบ เล่นแบบบ่ได้จริงจังหั้นนะ แล้วก็บ่ได้คิดว่าถึงเล่นแล้วสิถึงขั้นถิ้มลูกถิ้มเมียได้
โดย
อ๋อ
แม่น
บ่คิดว่าแบบว่า บ่คิดว่าเพิ่นน่ะสิลิ้นไปแล้วจนแบบว่าจนลืมลูกลืมเมียเนาะ
โดย
อืม อันตอนที่เจ้ามาครั้งแรกนี่เพิ่นก็ยังติดต่อหาเจ้าปกติบ่
ก็คุยกันปกติแต่ก็มันก็สิห่างห่างอยู่ห่างอยู่แบบว่า
โอ้แล้ว
จากที่แบบคุยอีหลีแต่มันก็สิห่างลงห่างออกห่างออกหั้นนะ
อ่า จากมื้อหนึ่งเคยคุยสองเทื่อกลายเป็นเทื่อหนึ่งบ่
โดย
บางมื้อก็บ่ได้คุยซ้ำนะติ
จาก โดย
โดย
จากเทื่อหนึ่งมาก็กลายเป็นว่าบ่ได้โทรมาจักดีเลยเนาะ
โดย
โดย
จากบ่ได้โทรจักดีก็ยังกลายหนักไปอีกบาดนี้
หนักไปอีก
สิม้อยเด้เนาะบัดแม่น
ถึงแบบบล็อกเลยบัดนี้แฮงหนักบัดนี้
หนัก
โอ้แล้วก็
ตอนเอื้อยมาเบิ่งแม่ย่าน่ะทางเพิ่นก็บ่ได้มานำบ่คือว่าแนวใด
บ่ข้อยมาคนเดียว
เพิ่นให้เจ้ามาบ่โอ
โดย้
เพิ่นให้เจ้ามาบัดเพิ่นน่ะหาเงินอยู่พู้นเนาะ
โอ้
โดย
อืม
ก็เพิ่นใช้มานี่ให้เจ้ามาเบิ่งลูกเนาะ
เบิ่งลูก
ลูกนำ
เพราะว่า
เบิ่งแม่เนาะ
เพราะว่าบ่มีคนเบิ่งลูกก็เพราะว่า
อืม
แม่ย่าก็เป็นเนาะ
แม่ย่าของเจ้าเป็นเนาะแม่น
แม่น
แม่เพิ่นก็บ่สบาย
โดย เพิ่นบ่สำบายก็เลยเจ้าก็ต้องได้มาเนาะ
โดย
โดย
อืม แล้วเข้าโรงเรียนก็เข้าอยู่พุ่นบ่ลูกเจ้า
บ่ว่าสิเอามาเข้าอยู่บ้าน
แต่ปกติแต่กี้เพิ่นเข้าอยู่ไส
อืม
ที่แรกว่าสิเอาเข้าปีนี้แหละพอดีก็เหตุเกิดเหตุการณ์จั่งซี้แล้วก็
โอ้
บ่ได้เข้าเลย
ไม่
ก็เลย
บ่ได้เข้าเลย
เข้าเนาะ
บ่ได้เข้าเนาะ
โดย
ตอนนี้คืออยู่นำย่าเนาะเดี๋ยวนี้ก็
อืม
โดย
เจ้าก็บ่ได้แวะไปหลิ้นไปหยังนำบ่
ไปอยู่มื้อเช้านั้นก็ไปอยู่ไปเล่น
แต่คือว่าอะไรเพิ่นก็บ่ได้ ผูกพันกับเจ้าหลายปานใดเนาะเพราะว่าเจ้าก็ปะเพิ่นตั้งแต่ยังน้อย
แม่นเพิ่นอยู่กับย่าเนาะแม่น
ไปเพิ่นก็ให้อุ้มให้กอด
อืม
ๆโอ
อยู่
อื้
แต่ว่าเพิ่นก็บ่ได้อยากไปนำเนาะ
ม
บ่
โดย อืม เพิ่นก็หากถ้าบ่เกิดเหตุการณ์จั่งซี้เกิดขึ้นก็สิได้แบบ ให้เพิ่นมาเข้าโรงเรียนแล้วก็
จะเข้าโรงเรียน
เจ้าก็สิอันแม่ย่าไคแหน่แล้วก็สิได้กลับไปพุ่นอีกเนาะ
โดย
แม่น
อืม สิได้ไปเฮ็ดงานอยู่พุ่นอีกคือเก่าสิได้ไปนำเพิ่นพู้นแหละเนาะ
โดย
แต่มันเกิดเหตุการณ์จั่งซี้เกิดขึ้นแล้วก็ ก็เลยบ่ได้ไปเลยเนาะ
โดย
บัดสิกลับไปผัดบ่มีเงินไปบัดนี้เนาะ
โดย ไปก็บ่มีเงินอีกอา
บ่มีเงินแล้วก็ปกติไปตอนนั้นไปอันก็เฮ็ดบัตรบ่ไปตอนนั้น
ตอนนั้นน่ะไปก็เฮ็ดบัตร
โดยเฮ็ดบัตรแรงงานหยังเรียบร้อยบ่
เฮ็ดแล้วบัดนี้ผู้ดีบ่ได้ไปต่อบัตรก็ขาด
โอ
อื้ม
พอดีแบบบัตรเบิดอายุพอดีเนาะ
โดย
แล้วก็ต้องได้เฮ็ดสามารถเฮ็ดใหม่อีกเนาะ
ใหม่บ่
ใหม่เนาะ
จั่งสิได้ไป
เฮ็ดหัวใหม่บ่
แม่น
เฮ็ดใหม่
ต้องได้เฮ็
โอ
อีก
ดใหม่อีก้
ทางเอื้อยก็บ่ทันได้เฮ็ดบ่เดี๋ยวนี้
เพราะว่า
ยังบ่มีเงิน
บ่ทันเฮ็ดบัตรโอ้บ่มีเงิน
อืม
ในใจก็อยากลงไปหาเงินอีกอยู่บ่
อยากไปหาเงิน
โอ
อื้
อยู่บ้านก็บ่ได้เฮ็ดหยังเนาะอยู่บ้านอยู่ล้าๆแม่น
เพราะว่า อยู่บ้านก็บ่เฮ็ดหยังบ่ได้มีเงิน
เพราะว่าเราอยู่ก็อยู่กับตัวคนเดียวเนาะบัดนี้
โดย
โดย
อีกอย่างลูกก็คือว่าแหละลูกก็เขาก็บ่ได้แบบ บ่ได้แบบว่าอยากมานำเจ้าปานใดเนาะลูกก็
แม่น
โดย
เพิ่น
ติดยาเนาะ
โดยแม่นโดยเพิ่นก็ติดยาเลย
แม่น อยู่นำย่าเพิ่นหลายกว่า
โดยเพิ่นก็บ่ได้อยากมาปานใดแล้วเจ้าก็เลยแบบ
แม่น
ไปหาเงินไปหาหยังก็ไปสำบายเนาะ
สำบาย
สมมุติว่ามีผู้บ่าวฝั่งไทยอยาก โอ้อยากลมนี่อยาก แบบได้เป็นแฟนนี่อยากพาไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานอยู่พุ่นนี่ก็คือสิได้ไปคือสิไปได้อยู่เนาะ
ไปได้
เพราะว่าเจ้าก็แบบว่าบ่ได้มีไผเนาะอยู่บ้านเนาะ
ไปเนาะคะแนนมาเพิ่นมักเฮาเนาะเอื้อยเนาะเพิ่นรับในสิ่งที่เฮาเป็นเนาะ
โดย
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 รับในสิ่งที่เราเป็นได้เนาะคือว่าแหละ
แม่น
โดย
คือ สาวตีบสาวบุญมีสาวพวงมันเว้ามาเนี่ยเนาะ
แม่น
โดย
ถ้ารับในสิ่งที่ตัวอันเพิ่นเป็นได้ก็ถือว่าโอ้ว่าร่วมกันได้เนาะ
แม่น
โดย
โดย
ถ้า อ๋อ คนใดเนาะสนใจเนาะ ก็ทักมาหาหรือว่ามีงานมีเวียกมีงานก็
แม่นทักหาเอื้อยเพิ่นได้แม่น
สามารถทักมาหาได้เนาะบางทีเอื้อยเพิ่นอาจจะอยากลงไปอยู่เนาะ
โดย
แต่คือว่าแล้วเอื้อยเพิ่นก็บ่มีเงินเฮ็ดบัตรเนาะยากตัวเดียวนี่
แม่น
แม่น อยากสิ่งเดียวนี่แหละเนาะ
เพราะว่า โดยอยากไปก็อยากไปเนาะเพิ่นก็แต่ว่าเพิ่นก็บ่มีเงินเฮ็ดบัตร
โดย
นะเฮาก็ได้รบกวนเนาะ เวลาเพิ่นหลายพอสมควรแล้วเนาะสะพวง
โดย
เฮาก็มาถามข่าวถามข่าวเพิ่นเนาะ
โดย
เพิ่นก็ยังบ่ได้มีไผพ่อแม่พี่น้องเอ้ยแต่เพิ่นเปิดใจมานี่ก็โดนเติบอยู่เนาะเพิ่นเปิดใจก็ได้หลาย
โดย
แม่น
มื้อแล้วเพิ่นก็ยังบ่ได้มีคนคุยยังบ่ได้ มีไผเนาะ
โดย
โดย
นะ
ยังว่างเนาะเพิ่นก็
เฮาก็สิเป็นกำลังใจเนาะ
แม่น
สู้ๆต่อไปเนาะ
กำลังใจให้
โดย
โดยนะ เฮาก็ไปกันเนาะสะพวงเนาะ
โดย สบายดีเด้
โดยสบาย
สบายด
อ
ดีเด้
ี
อ